อ่าขอแอบกระซิบต้นคลิปหน่อยละกันนะครับ คลิปนี้มี time stamp นะ ถ้าใครติดตรงไหนก็สามารถที่จะกรอไปดูได้เลยนะ ใส่ time stamp ไว้แล้วนะครับ ไปไปดูคลิปกันดีกว่า เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาไกด์โลก หก นะ สายฟรีนะครับ ว่าใช้ตัวละครอะไรผ่านบ้างนะ ตัวละครที่ผมใช้ผ่านเนี่ยก็จะมีอยู่ ห้า ตัวนะครับ ก็จะมีน้อง Asta เอ็ม ซี ไฟหรือว่าตัวหลักไฟแล้วนั่นเองนะ Natacha Serval แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น Dan heng นะครับ ซึ่ง Dan heng เนี่ยจะเอาไว้ตีบอสลูกนะ บอสลูกก็คือที่ไม่ใช่บอสใหญ่ที่ไม่ใช่โคโคเลียครับนะ มาเดี๋ยวเราไปดูแต่ละตัวดีกว่าว่าใส่ artifact อะไรนะครับผม ตัวแรกขอเป็น เอ็ม ซี ไฟก่อนแล้วกันนะครับ เวล ห้าสิบ นะ Light Cone จะเป็นอันนี้นะครับ สายอนุรักษ์นะ เวล ห้าสิบ นะครับ ส่วนเทส อัพไว้ประมาณนี้เนาะ relic ครับจะใส่เป็น สี่ เซตนี้เลยนะ เพิ่ม def แล้วก็ปริมาณโล่ที่มอบให้เพื่อนนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ กลุ่มดาวสามครับผม ต่อไปน้อง Natacha นะ เวล ห้าสิบ นะครับ Light Cone จะเป็นอันนี้ เวล ห้าสิบ นะ ต่อไปเทสครับ อัพประมาณนี้เลย ค่อยๆดูสต็อกไปก็ได้นะทุกคน relic จะใช้เป็นอันนี้ครับผมเน้น heal นะ แล้วก็บวกพลังชีวิตเยอะๆนะครับ กลุ่มดาวศูนย์หรือว่ากระจกศูนย์นะ ต่อไปนะครับน้อง Asta นะครับ น้อง Asta เนี่ยเวล ห้าสิบ นะ Light Cone จะเป็นอันนี้นี่ครับ ซึ่งสุ่มมาได้ที่จริงทุกคนใส่อันอื่นได้นะ ต่อไปเทรสนะครับจะอัพประมาณนี้เลยนะ relic นะครับจะใส่เป็นชิ้นนี้เลย เน้นทำลายล้างเลยนะ เพราะว่าเจาะเกราะแรงมากนะครับ กระจกศูนย์นะ ต่อไปนะครับเป็น Serval นะ Serval นี่เวล ห้าสิบ นะครับ Light Cone จะเป็นประจำตัวน้องเลยนะครับเวล ห้าสิบ เทรสน้องจะอัพอยู่ที่ประมาณนี้ ส่วน relic ใส่เป็น สี่ เซตตรงนี้นะครับ ของผมเนี่ยจะเน้นไปทาง เอช พี เนาะไม่อยากให้น้องตายนะครับ ก็เลยทำ เอช พี เพิ่มขึ้นมา อย่างเช่นชิ้นนี้นะครับ ผมก็ใส่เป็น เอช พี เห็นไหมชิ้นนี้ผมก็ใส่เป็น เอช พี กระจกศูนย์นะทุกคน ต่อไป Dan heng ครับผม Dan heng เนี่ยจะไม่ค่อยเอาตีบอสโคโคเลียเนาะเพราะว่าบอสโคโคเลียเนี่ยเขาไม่ได้ธาตุเดียวกับ Dan heng นะครับเขาเป็นธาตุไฟกับธาตุไฟฟ้าซะส่วนใหญ่ Dan heng เนี่ยจะเอาไว้ตีบอสแบบที่ไม่ใช่บอสใหญ่เนาะบอสลูกๆมันอะ Dan heng ของผมนะครับเวลห้าสิบนะ Light Cone จะเป็นประจำตัวเลยเวลห้าสิบครับเทรสจะอัพประมาณนี้เลย relic นะครับจะใส่ยำเนาะเน้น เอช พี นะครับหรือว่าจะใส่ สองชิ้นเป็นเน้นทำลายล้างก็ได้ เพราะว่าเอาไปเจาะเกราะเนาะแรงอยู่นะครับอ่ะส่วนกระจกเนี่ยเผลอปลดเป็นกระจกหนึ่งแต่ที่จริงมันเล่นได้เหมือนกันนะครับ ซี ศูนย์ กระจกศูนย์ก็เล่นได้แค่เบรกเกราะช้านะครับแล้วก็อาจจะช้ากว่า ซี หนึ่ง นิดนึงนะครับเพราะว่า ซี หนึ่ง เนี่ยมันบวกอัตราคีเนาะจะได้ติดคีได้ง่ายและจะได้รับ damage ได้ง่ายนะครับแต่ว่าในทีมของเราเนี่ยมีทั้ง heal แล้วก็โล่แล้ว อาจจะจบช้าหน่อยนะครับแต่จบได้นะโอเคต่อไปนะครับมาดูในเรื่องของ ability นะ ability เนี่ยผมอัพถึงตรงนี้เลยนะครับ อืม แต่อันนี้เพิ่งออกมาอัพทีหลังนะ อันนี้ไม่ได้อัพนะครับ อัพถึง สอง อันนี้ ข้างบนเนี่ยเต็มหมดแล้วนะครับ ability ผมประมาณนี้ ability ต่อไปเนี่ยมาดูบอสกันดีกว่านะครับ บอสหลักๆเนี่ยก็คือโคโคเลีย แล้วก็บอสลูกน้องก็จะมีหุ่นยนต์จีนนะครับ แล้วก็หุ่นยนต์อ้วนเรืองแสงนะ แล้วก็หุ่นยนต์ผอมเรืองแสงนะครับ แล้วก็ราชินีลอยได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะกันทีละตัวเลยนะว่าควรจะเล่นยังไงให้ผ่านนะ ไปไปดูกันเลย ก็บอสตัวแรกนะครับจะเป็นบอส เอ่อเขาเรียกว่าตัวมันตัวอะไรวะ เอ่อตัวนี้นะครับหุ่นยนต์จีนตรงนี้ มันจะมีท่าใหญ่ๆอยู่สองท่านะครับ ก็คือท่าที่มันตีเราแล้วทำให้เราเกิดสถานะกักขังก็คือไอ้สีเหลืองๆเนี่ยนะ ให้เรานะครับใช้ตัว เอ็ม ซี เปิดโล่เพื่อให้รับ damage ได้น้อยลง ส่วนถ้าตัวอื่นเนี่ยโดนบล็อกนะใช้ Natacha ล้าง debuff ได้ครับ อันนี้ก็คือชิวๆเลยเนาะใน skill นี้นะ ต่อไปจะเป็น skill เรียกปลาทองครับไอตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันจะมีเรียกปลาทองมาด้วยนะครับไอปลาทองเนี่ยเวลามันเรียกมาตัวหุ่นยนต์เนี่ยจะต้านสถานะก็คือธาตุบนหัวมันนะจะไม่มีผลเลยนะครับให้เราจัดการปลาทองก่อน ไม่งั้นเราจะโดนลุม ถ้าห้องนี้เราเอา Serval มาด้วย ถือว่าชิลเลยนะครับเพราะว่ามันแพ้สายฟ้าซะส่วนใหญ่เนาะพวกปลาทองนี้ แต่ในคลิปที่ผมมาลงเนี่ยผมเอา Asta มาเฉยๆนะครับแต่ว่ามันเล่นได้เนาะแต่ว่ามันอาจจะนานหน่อย แล้วก็ยากหน่อยเพราะว่ามันเบรกเกาะยากบอสตัวนี้มีแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมาก แต่เน้นย้ำนะให้เอาปลาทองก่อนนะครับไม่งั้นเล่นยากอาจตายได้เลยนะ มันโจมตีเป็นวงกว้างนะครับก็มาบอสตัวต่อไปนะครับเป็นบอสอ้วนเรืองแสงนะอ่ะต้องบอกก่อนว่าบอสตัวเนี้ยคลิปนี้แบบว่าถ่ายมาจาก stream นะครับแต่ว่าเล่นเองแล้วใช้เป็นล่าสังหารนะ buff มันอาจจะงงๆแล้วก็ตัวละครอาจจะงงๆหน่อยครับบอสตัวนี้เอาเป็นว่าเล่นทีมเดิมแล้วกันที่แนะนำไปต้นคลิปนะไอ้บอสตัวเนี้ยมันจะอัญเชิญลูกน้องมาสองตัวนะแล้วตอนหลังอัญเชิญมาแล้วเนี่ยมันจะทำ damage หมู่นะครับเป็น damage เอ โอ อี เนาะใส่ตัวละครเรานะครับตรงนี้ต้องระวังกันด้วยพอมันทำ damage เสร็จแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่ลูกน้องมันนะครับให้เราเนี่ยพยายามเอาลูกน้องมันก่อนเพราะไอ้บอสตัวเนี้ยมันจะดูด buff จากลูกน้องมันนะครับทำให้มันตีแรงขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากำจัดลูกน้องมันก่อนเนี่ยเวลามันดูด buff อะมันจะดูดไม่ได้ครับแล้วทีนี้จะลด diff ตัวเองนะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นแหละครับแต่ย้ำอีกทีนะครับระวังท่ากระทืบพื้นหรือว่าท่าโจมตีหมู่หลังจากที่มันอัญเชิญลูกน้องมาแล้วนะซึ่งมันค่อนข้างจะแรงเลยถ้าเราสามารถระวังตรงนี้ได้ก็ไม่มีอะไรห่วงแล้วบอสตัวนี้นะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับก็คือหุ่นยนต์ตัวนี้นะคือหุ่นยนต์ตัวนี้มันจะมีลูกน้องขนาบข้างมาตอนแรกนะเป็นแมลงบินๆอยู่เนี่ยนะให้ทุกคนนะครับเอาแมลงก่อนเลยเนาะแล้วทีนี้มันจะเหลือมันตัวเดียวละตัวเนี้ยข้อควรระวัง skill ของมันเนี่ยมันจะมีท่าใหญ่อยู่นะครับก็คือท่ากวาดน้ำแข็งเนาะส่วนมากเนี่ยมันจะใช้ตอนที่มันหายมึนจากการเบรกเกาะแล้วนะครับแล้วมันก็จะใช้เลยและแรงมากๆนะครับตรงนี้ให้ระวังมันจะสุ่มแช่แข็งตัวละครเราด้วยนะครับสองตัวถ้าสมมุติว่าตัวละครเราสุ่มแช่แข็งเป็นตัวที่ไม่ใช่ Natacha อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเอา Natacha เนี่ยล้าง debuff ให้เพื่อนได้นะครับก็คือใช้ skill E ใส่เพื่อนนั่นแหละเนาะจะหายติดน้ำแข็งเลยแต่ว่าถ้าเราโดนแช่แข็ง Natacha เนี่ยเราสามารถใช้ เอ็ม ซี หรือว่าตัวละครหลักของเราเนี่ยเปิดโล่ให้เพื่อนได้นะครับก็จะได้รับ damage ได้มากขึ้นแล้วก็รอน้ำแข็งแตกพอน้ำแข็งแตกแล้วเนี่ยเราก็เอา Natacha มา heal เหมือนเดิมครับตอนมันมึนนะครับพยายาม heal ก่อนเอาเลือดเรา safe safe ก่อนนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหรือว่าให้ตัวหลักไฟเนี่ยเราเปิดเกราะก็ได้นะครับจะลด damage ในส่วนนี้ได้เยอะเลยเก็บ ulti Natacha ไว้ใช้ตอนที่มันกวาดน้ำแข็งนะครับแค่นี้ก็ผ่านได้สบายนะครับตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับเป็นบอสราชินีเนาะบอสตัวนี้จะมีลูกน้องขนาบข้างนะครับคือเวลาที่เราไปตีอ่ะแนะนำให้เอา Serval หรือว่าตัวกีตาร์ไฟฟ้าเราเนี่ยกด E ใส่ก่อนเนาะคือเข้ามาเนี่ยจะเบรกเกราะพวกลูกน้องได้เลยและทำให้ลูกน้องติดมึนนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราจัดการลูกน้องนะครับจะได้มีเป้าเดี่ยวเนาะเป็นราชินีตัวเดียวส่วน skill ของราชินีเนี่ยนางจะชาร์จทีหนึ่งนะครับจะเป็นรูปนาฬิกาตรงท้องเนี่ยเห็นไหมต้องรอถึง turn นางอีกทีหนึ่งนะครับนางถึงจะใช้ skill เนาะ skill ของนางเนี่ยจะทำให้ตัวละครเราโดนกักขังนะครับซึ่งค่อนข้างจะน่ารำคาญเลยในระหว่างนั้นน่ะให้เราพยายามใช้ตัวเบรกเกราะโจมตีเลยครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ซี ไฟน้อง Serval แล้วก็ Dan Heng นะครับได้หมดเลยถ้าเราทำเกราะแตกก่อนนางใช้ skill เนี่ยเราสามารถทำอย่างเงี้ยไปได้เรื่อยๆเลยนะครับนางจะไม่ตีเราเลยแต่ว่าในกรณีที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเบรกไม่ทันและเดี๋ยวเราจะต้องโดนและอะไรแบบเนี้ยเราเก็บ ulti ของ Natacha ไว้แล้วก็พยายามเปิดโล่ของตัวหลักไฟไว้นี่ก็จะช่วยลด damage ได้เยอะแต่ส่วนมากนะผมว่ามันทันอยู่แล้วเพราะว่าเรามีตัวเบรกตั้งสามตัวเนาะก็คือ Dan Heng นะครับ Serval แล้วก็ เอ็ม ซี หลักไฟก็ตามนี้บอสราชินีนะครับพยายามอย่าให้น้องใช้ skill แล้วกันมันน่ารำคาญนะครับมันเล่นยาก ต่อไปเป็นบอสตัวสุดท้ายนะครับน้องโคโคเรียเนาะน้องโคโคเรียเนี่ยจะมีอยู่สามล็อกเลือดนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะทีละล็อกเลือดกันเลยหรือว่าทีละ phase กันเลยเนาะเริ่มจาก phase แรกเนี่ยน้องโคโคเรียนะครับจะมี skill ที่อัญเชิญแท่นน้ำแข็งมาไอ้แท่นน้ำแข็งเนี่ยจะทำ damage เป็น เอ โอ อี หรือว่าความเสียหายวงกว้างให้กับทีมเรานะให้เราเนี่ยใช้ skill R หรือว่าใช้ skill ของตัวละครเนี่ยเบรกมันก่อนหรือว่าทำให้มัน stun ก่อนนะครับไอเสาเนี่ยนะเราจะเล่นได้ง่ายขึ้นแค่นี้เลยครับแค่นี้ระวังเสาเท่านี้ phase แรกสบายเลยครับเพราะเรามีตัวเบรกค่อนข้างเยอะเนาะอย่างเช่นตัวหลักไฟ Asta แล้วก็ Serval อย่างเงี้ยยิ่งมี Path Resonance ล่าสังหารหรือว่า skill R ล่าสังหารเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับถ้าเราทำเสาเลือดลดได้นิดนึงแล้วเราใช้ skill R เนี่ยคือแตกเลยนะครับแตกปุ๊บเราได้ skill R กลับคืนมาอีกอันหนึ่งแล้วก็วนไปอย่างเงี้ยครับก็เลยจะเล่นง่ายหน่อยใน phase แรก มาต่อกัน phase สองนะครับ phase สองเนี่ยจะพิเศษกว่า phase แรกนะครับก็คือในด้านของโคโคเรียเนี่ยจะอัญเชิญตัวละครมาหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือโบเนียหรือว่าบอนยาเนาะตัวบอนยาเนี่ยจะมาช่วยเร่ง turn ให้กับโคโคเรียนะครับซึ่งน่ารำคาญมากๆถ้าสมมุติว่าเราสามารถเบรกเกราะโบเนียได้ก่อนเนี่ยก็สามารถที่จะเบรกเกราะน้องได้เลยนะเพราะว่าน้องจะทำให้โคโคเรียเนี่ยได้โจมตีเรามากขึ้นเนาะแล้วก็ไอ้พวกเสานี่นะครับพยายามใช้ skill R เนาะถ้าเลือดมันลดไปนิดนึงอ่ะเราใช้ skill R ทีแรกมันจะตายเลยแล้วทีนี้จะง่ายแหละก็จะเหลือแค่โบเนียกับโคโคเรียเนาะแล้วก็ skill R แล้วก็แบบฟื้นตลอดนะครับแล้วก็แรงด้วย ส่วนท่าใหญ่อีกท่าหนึ่งของโคโคเรียที่เพิ่มมาเนี่ยก็คือท่าชาร์จน้ำแข็งโคโคเรียเนี่ยจะทำการชาร์จน้ำแข็งถ้ามาถึง turn น้องอีกรอบหนึ่งจะทำการปล่อยน้ำแข็ง damage เป็น เอ โอ อี ซึ่งแรงมากๆนะครับหลังจากที่เราจัดการเสาน้ำแข็งเสร็จแล้วเนี่ยเราพยายามเบรกเกาะสองตัวนั่นก็คือโบเนียกับโคโคเรียนะครับแต่เน้นไปที่โคโคเรียก่อนเวลาที่โคโคเรียชาร์จนะเพราะว่าถ้าน้องปล่อยออกมาเนี่ยตัวละครในทีมเรามีสิทธิ์ตายได้มากเลยครับก็ข้อควรระวังมีแค่นี้แหละครับแต่พอเราเบรกเกาะของโคโคเรียเสร็จแล้วเนี่ยแล้วโคโคเรียมึนนะครับให้เราเล็งไปที่บอนย่าหรือว่าโบเนียนะเพื่อกำจัดโบเนียก่อนนะครับตัวนี้น่ารำคาญจะทำให้น้องมึนก็ได้เราค่อยๆตอดไปด้วย skill R skill ของตัวละครอย่างเงี้ยในเรื่อง skill ของตัวละครมันก็จะช่วยเบรกเกาะของโคโคเรียไปด้วยเพราะว่าถ้าส่วนใหญ่ของตัวละครเรามันเป็น เอ โอ อี ใช่ไหมมันก็จะแบบคละๆกันนะครับชิวๆนะ phase นี้แต่ว่ามันอาจจะต้องคิดนิดนึงนะครับ ก็มาถึง phase ที่สามแล้วนะครับผม phase ที่สามเนี่ยโคโคเรียจะมีอยู่สาม skill นะก็คือเรียกเสานะครับแล้วก็ skill ที่สองก็จะเป็นทำความเสียหายน้ำแข็งแบบวงกว้าง skill ที่สามก็คือ skill ชาร์จน้ำแข็งท่าใหญ่นั่นเองนะครับ trick ของ phase เนี่ยให้เราเก็บ skill R หรือว่าเก็บ path ของเราเนี่ยนะไว้สอง stack พอโบเนียอัญเชิญเสามาเนี่ยให้เราใช้ skill R สอง stack ย้ำไปเลยทีนี้มันการันตีเสาแตกแน่ๆหลังจากเสาแตกแล้วเนี่ยโคโคเรียเนี่ยจะเหลือตัวเดียวนะทีนี้เราก็เบรกเกาะได้สบายนะครับก็พอถึง turn ของ เอ็ม ซี หรือว่าตัวหลักไฟเราเนี่ยเปิดเกาะเนาะเพื่อป้องกัน damage น้ำแข็ง เอ โอ อี ครับแค่นี้ครับมันจะไปยากที่ phase สองที่มีโบเนียมาช่วยเนาะอันนั้นจะค่อนข้างจะปวดหัวนะครับถ้าถึง phase นี้เรามีตัวเจาะเกาะครบอะไรแบบนี้อันนี้มันง่ายแล้วครับเนาะเล่นตามนี้รับรองผ่านแน่นอนครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปผ่าน simulate โลกหกเนาะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยถ้าทุกคนชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะแล้วไปเลยเฮ้ยไป